Action.
วันนี้ผมจะมาสอนแร็ปครับ การแร็ปนั้นต้องมีคำคล้องจองและสละสลวย
แล้วถ้อยคำก็ต้อง มันได้ใจครับ เจ็บจี๊ดฮะหรือ sick sick and flow เราต้องทำให้ได้
คล้องจองครับ ถ้าไม่คล้องจองมันจะไม่ใช่แร็ปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแร็ปให้ดูครับแบบคล้องจองครับ
ครับ เริ่มเลยครับ
เริ่มเลยครับ
วันนี้เรามากินร้านอาหาร เราก็ชอบกินโคลา
ซึ่งผมก็ไปกดแฟนต้า
เวลากินก็ต้องไปที่บ้านอาม่า
กูกำลังเล่นฟีฟ่า
เล่นเยอะๆปวดหัวก็ต้องกินซาร่า
กินซาร่า
ผ่าน ทำไมไม่
ตอนขับยามาฮ่า ขับขับยามาฮ่าเสร็จก็ไปเจอคุณป้า
เพราะว่าคุณป้าชอบกินมอคค่า
พอกินมอคค่าก็เลยเป็นบ้า
พอเป็นบ้า กูก็ไปกัดกับหมา
พอกัดกับหมาก็ต้องใช้รถคูโบต้า
พอใช้รถคูโบต้าก็เปลี่ยนไปขับฮอนด้า ขับฮอนด้าเสร็จก็ฟุกเจอยาย่า
พอเจอยาย่าปุ๊บ กูไปหน้าปากซอย กู รอแท็กซี่ คราวนี้พอกูรอแท็กซี่เสร็จปุ๊บ กูก็สั่งกับข้าวรอ ไม่ได้สักทีกูเลยไปถามว่าเมื่อไหร่จะได้ มันก็ไม่ตอบกู แต่ว่าโชคดีที่กูเจอยาย่ายาย่าก็เลย ให้กูยืมเงิน พอกูยืมเงินปุ๊บ กูก็เลยได้กลับบ้าน พอกูได้กลับบ้าน กูก็ถึงบ้าน พอถึงบ้านก็ถอดรองเท้าถอดรองเท้าเสร็จก็เข้าบ้าน เข้าบ้านเสร็จปุ๊บ ถอดเสื้อผ้าอาบน้ำเรียบร้อยปุ๊บออกมาออกมานะ ออกมามาใส่เสื้อผ้า
พอใส่เสื้อผ้าเสร็จ
กูว่าจบเหอะจริงๆ
จบเออ